ถ้าใครอยากรู้ว่าระบบ Solar Cell ของเราที่ติดเป็น on grid นะฮะ บางคนอาจจะติดหลายปีมาแล้ว ยกตัวอย่างของผมเนี่ยติดตั้งมา ห้า ปีแล้วนะครับ เป็นระบบ on grid แล้วก็มีการพ่วงแบตเตอรี่นิดหน่อย แต่ว่าตัวอินเวอร์เตอร์เองนะฮะเขาเป็น on grid แบบ pure ๆเลย อยากจะรู้กันไหมครับว่าระบบเก่าของเราเนี่ยสามารถอัปเกรดและพัฒนาให้มันดีขึ้นมาได้ไหมนะฮะผมก็มีข้อสงสัยเหมือนกัน แต่ว่ารอบนี้ครับเราได้พบ solution ใหม่ครับในการที่จะอัปเกรดระบบ Solar Cell ของเราครับจาก on grid ธรรมดาให้กลายเป็นระบบแบบไฮบริดนั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะใช้ระบบเดิมควบคู่กับระบบใหม่แถมพ่วงด้วยการชาร์จแบตเตอรี่สำรองได้ด้วยนะครับ เราจะใช้วิธีการติดตั้งอินเวอร์เตอร์ใหม่นะครับของ Solis ซึ่งฟังก์ชันของอินเวอร์เตอร์ไฮบริดของ Solis เนี่ยเขาสามารถทำงานกับอินเวอร์เตอร์ตัวเก่าได้ที่เป็น เอ ซี coupling แล้วก็เขาจะทำงานร่วมกับแบตเตอรี่สำรอง โดยเราเลือกใช้แบตเตอรี่สำรองจาก BYD นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า solution นี้ที่ผมจะทำให้ทุกคนดูเนี่ยเราจะได้ประโยชน์อย่างไรหลังจากที่ติดตั้งมาแล้ว คลิปนี้มีคำตอบให้คุณครับ ในซีรีส์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอยู่ สอง อี พี เพราะว่ามันจะมี part ของการติดตั้งเป็นการอัปเกรดระบบจากของเดิมนะครับ โดยที่การติดตั้งคราวนี้คือเรายังรักษาโจทย์อยู่ที่ว่าเราอยากจะได้อินเวอร์เตอร์ตัวเก่าเอาไว้ใช้งานนะครับ แล้วก็เราก็ต้องมาพิจารณาดูว่าส่วนไหนบ้างที่มันเกินที่เราจะต้องสามารถเอาออกเพื่อที่ให้ทำงานร่วมกันได้นะครับ อย่างของเดิมของผมเนี่ยจะมีอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีตัวชุดแบตเตอรี่สำรอง ซึ่งเป็นแบตเตอรี่แบบตะกั่วซึ่ง สี่ห้า ปีละใช้งานอะไม่ได้ละ จะเอาไว้ใช้ในกรณีที่ไฟดับเท่านั้นนะครับ สมมติว่าไฟตกจากการไฟฟ้าอะไรเงี้ยเขาก็สวิตช์เข้ามา แล้วก็จะเอาแบตเตอรี่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็จะพบว่าเนี่ยใช้งานมามันก็จะมีปัญหาบ้างนะครับ น้ำกลั่นหมดต้องมาเติมน้ำกลั่น แล้วเราไม่สามารถที่จะ manage เรื่องของแบตเตอรี่ได้ ดังนั้นเอาง่ายๆว่าคือเดิมที solution ของผมอะเอาไว้สำรองไฟแค่บางช่วงเท่านั้นนะครับ แล้วก็ระบบเพิ่มเติมตรงนี้เข้ามาเขาจะมีตัวติดตั้งที่ชื่อว่า Pure Sine Wave ตัว Inverter ตัวนี้เขาเอาไว้ convert ไฟเท่านั้น ผมอ่ะมีโจทย์ว่าผมไม่อยากทิ้งของเก่า คือไม่อยากทิ้งอินเวอร์เตอร์ตัวนี้เพราะว่ามันยังใช้งานได้อยู่ แผง Solar Cell ที่ติดอยู่ข้างบนบ้านก็ยังสามารถดำเนินการได้ ทางผมแล้วก็ทีม KLINK ครับก็ร่วมกับทางทีม Solis ด้วยนะครับ แล้วก็ทีมติดตั้งก็ต้องมาวิเคราะห์กันว่าระบบที่ติดตั้งอยู่ของเก่าเนี่ยเขาวางวงจรแล้วเป็นยังไง แล้วเราจะนำตัวอินเวอร์เตอร์ตัวใหม่พร้อมกับแบตเตอรี่ของ BYD เนี่ยมาติดตั้งเสริมเข้าไปอย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้เราวางแผนภาพวางไดอะแกรมเช็คเรื่องของไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยช่างผู้ชำนาญการเขาต้องลอง test ก่อนว่าไฟวิ่งเข้ามาจากเส้นไหนเข้าตรงจุดไหนอะไรยังไงบ้าง อันนี้คือเราไม่ต้องมาสนใจ แต่ผมจะสรุปง่ายๆว่า ทางทีมติดตั้งครับเขาจะวิเคราะห์ของเก่าให้เราก่อน วิเคราะห์ว่าระบบของเก่าของเราเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้คือเราได้ข้อมูลมาเรียบร้อยละ เราจะต้องนำตัวแบตเตอรี่เก่าออกนำตัว Pure Sine Wave ที่เป็นตัว เอ ซี Charger ออกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะติดตั้งอินเวอร์เตอร์ของ Solis เข้าไป ซึ่งจะติดตั้งอยู่บริเวณโซนนี้นะครับ แล้วก็จะมีแบตเตอรี่ของ BYD ที่อยู่โซนนี้ด้วย แล้วก็จะทำงานร่วมกับอินเวอร์เตอร์ของเดิม ดังนั้นระบบที่พวกเราจะได้นะครับ เราจะได้อินเวอร์เตอร์เพิ่มขึ้นมาเป็น สอง ตัวนะฮะ แต่ก็จะมีการ config อะไรต่างๆ เดี๋ยวผมจะพาไปดูหลังจากที่เขาติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาง่ายๆว่าเดี๋ยวเปลี่ยนอ่าแล้วหลังจากนี้คุณจะได้เห็นเซตซีรีส์ใหม่ แล้วผมจะมาอธิบายการทำงานนะฮะว่าเขาทำงานร่วมกันอย่างไรทำไมเราถึงทำวิธีนี้ แล้วหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วเราที่เป็นผู้ใช้งานเราจะได้อะไรบ้างนะตอนนี้ถอดแบตเตอรี่ออกมาเรียบร้อยแล้ว และเดี๋ยวเราให้พี่ช่างนะครับที่เป็นทีมงานติดตั้ง เขาจัดการตรงนี้ให้เรา และเดี๋ยวเรามาดู final กันครับ ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับกับการอัปเกรดระบบเก่าที่มีอินเวอร์เตอร์ที่เป็น on grid อย่างเดียวนะครับนี่เซตนี้เราได้มาใหม่เรียบร้อยนะครับเป็นการใช้งานร่วมกันระหว่างอินเวอร์เตอร์ตัวใหม่นะฮะกับอินเวอร์เตอร์ตัวเก่าเพิ่มด้วยแบตเตอรี่ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ทาง Solis เขาอธิบายให้ฟัง แต่บอกก่อนคร่าวๆว่าทำไมผมต้องทำอย่างนี้ เพราะว่าเราต้องการที่จะอยากจะได้แบตเตอรี่มาเสริมนะครับเราไม่อยากทิ้งระบบเก่าที่เรามีอยู่แล้ว บางคนติดตั้งตั้งแต่ สี่ห้า ปี หรือย้อนกลับไปกว่านั้นนะฮะก็อาจจะรู้สึกเสียดายตังค์แต่ว่าอยากจะให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แล้วก็ณตอนนี้แบตเตอรี่มันเข้าถึงได้มากขึ้นแล้วไง ราคาเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นด้วย ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่า solution ที่ทาง Solis เขานำเสนอแล้วก็ให้เราในวันนี้เขาทำอย่างไร แล้วก็ฟังก์ชันพิเศษที่เขาเลือกใช้จากตัวอินเวอร์เตอร์นั้นมีความพิเศษอย่างไร เดี๋ยวให้ทางตัวแทนจาก Solis เขาแนะนำให้ฟังครับ
ครับผมก็ตัว Solis ของเรานะครับที่เรามาเลือกใช้วันนี้ก็จะเป็นตัว หก กิโลวัตต์
ครับ
นะครับที่เอามาติดให้ทางพี่ต้อมนะฮะตัวเนี้ยมันจะเป็นตัว Hybrid Inverter ที่ใช้ได้ทั้งระบบ On Grid แล้วก็ Off Grid เลยนะครับตัวเนี้ยจะมีพอร์ตนะครับก็จะมีทั้ง เอ ซี Grid Backup Port แล้วก็ Generator Port นะครับแล้วก็สามารถรองรับแผง พี วี ได้อยู่ทั้งหมด สอง string หรือ สอง เอ็ม พี พี ที นะครับ
ครับ
ในตัวนี้นะครับฟังก์ชันหลักๆเลยที่เรามาใช้กันกับระบบนี้เราใช้เป็นส่วนของ เอ ซี Couple นะครับที่เอาตัว On Grid Inverter มาทำงานร่วมกับตัว
อืม
Hybrid นะครับโดยการเอาตัว
อืม
On Grid Inverter นั้นอ่ะ
ครับ
มาเชื่อมต่อเข้ากับตัว Port Generator
ก็คือพอร์ตนี้ใช่ไหมครับพอร์ตเจ็ด
ครับผม ใช่ครับเป็นพอร์ตตัวนี้ตอนนี้เราเอาแผง พี วี ครับตอนแรกมันมีทั้งหมดสอง สอง เอ็ม พี พี ที เนาะสอง
ครับ
string ของตัว On Grid เดิมนะฮะ
อืม
แล้วเราก็จะแบ่งครึ่งหนึ่งก็คือจากแผง พี วี เดิมครึ่งหนึ่งมาเข้าสู่ Inverter ตัว Hybrid ครึ่งหนึ่ง ครับก็ทั้งหมดจะมีประมาณเจ็ดแผงเนาะพี่ต่อ
ครับอ่า
อืม
เพราะว่าทั้งหมดก่อนหน้านี้มันติดตั้ง สิบสี่ แผงเราก็จะแบ่งครึ่งๆกันเอาง่ายๆว่านะตอนนี้คือเดิมทีเราผลิตได้
ครับ ใช่
ห้า กิโลวัตต์ของตัวนี้ตัวเดียว
ครับ
พอตัวนี้เพิ่มขึ้นมาเราก็เพิ่มแผงได้อีก
ใช่เพิ่มแผงได้
จะเพิ่มกำลังการผลิตได้อีก น่าจะประมาณเป็น
ใช่ครับ
สิบกว่ากิโลวัตต์ได้เลย ถารวมๆกัน
ได้เล้ย
เพราะว่าอันนี้ ห้า อันนั้น หก
อ่า
นะฮะ หกมันมี top up ได้อีกอ่า
ครับ ใช่ top up ได้อีกตัวตัวเนี้ยจะ
ประมาณ
top up ได้อีกเป็นเท่าตัวเท่าตัวของมันก็คือ
ครับ
สิบสอง กิโลวัตต์
อืม
แต่มันสามารถที่จะ generate พลังงานออกมาได้อยู่ที่ เก้าจุดหก
เก้าจุดหก กิโลวัตต์อืม
ใช่ครับ ครับผมแล้วก็มีอีกหนึ่งฟังก์ชันที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือตอนในปกติครับกรณีที่ไฟฟ้าจากการไฟฟ้าดับครับตัว On Grid Inverter เดิมอะฮะมันจะดับไปด้วยแต่พอเรามาใช้เป็นฟังก์ชัน เอ ซี Coupling ที่ต่อเข้ากับตัว Hybrid Inverter ตัวเนี้ยมันจะทำให้ในกรณีที่ไฟจากการไฟฟ้าดับตัว On Grid จะไม่ดับไปด้วยอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งที่น่าสนใจเลย
ฟังก์ชันต่างๆนะที่ผมรู้สึกว่าชื่นชอบอย่างที่บอกคือเราใช้ตัว Gen Port นะฮะที่เชื่อมต่อกับตัวนี้
ครับ
ตัวนี้ก็จะไม่ได้เสียไป
อืม
แล้วก็มาพ่วงกับแบตเตอรี่มาใหม่ด้วย ความยากของมันนะตอนนั้นคือที่พวกเราทำกันนะครับ เพราะว่ามันพ่วงกับระบบเก่า มันจะต้องแบบมีการแก้ไขมาไล่หน่อยว่าของเก่านั้นวงจรเป็นยังไงอันนี้ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญพอสมควรนะครับ
ใช่ ใช่ครับ อืม
แต่เราก็สามารถทำได้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ปัญหานิดหน่อยครับ แต่ก็ไม่ใช่แบบ major หลักนะครับ
ครับ
ทีมงานสามารถติดตั้งได้อย่างเรียบร้อย มีอะไรอยากจะเสริมเกี่ยวกับตัว Solis อันนี้เพิ่มเติมไหมครับ
ตัวเนี้ยครับเราสามารถตอนนี้แบตเตอรี่ที่เราเลือกใช้อะของที่นี่ก็จะเป็นของ BYD เนาะ
BYD ครับ
แล้วแต่ว่าของ Solid เราสามารถใช้กับแบตหลายหลากหลายยี่ห้อได้เลย
อืม
ครับผมแล้วก็ในส่วนของระบบนี้เราสามารถก็อย่างที่พี่ต้อมบอกไปเราสามารถเพิ่มแผงทีหลังได้
ครับ
จะเพิ่ม capacity ของแบตทีหลังก็ได้
แบตได้
ได้เหมือนกัน
มีคนถามว่ามันรองรับกับทุกๆอินเวอร์เตอร์หรือเปล่า ถ้าใช้ solution นี้
รองรับได้กับทุกแบรนด์เลยครับที่เป็นอินเวอร์เตอร์ที่มาต่อ
ทุกแบรนด์เลยอืม
on grid เพราะว่าเขาจะมาจับตัวไฮบริดครับเป็น grid แทน
อืม
ที่เรามาใช้
อืม ดังนั้นคุณใช้อินเวอร์เตอร์ยี่ห้ออะไรก็ตามติดตั้งมาตั้งแต่ ห้า ปีนะครับ หรือเก่ากว่านั้น แล้วอยากจะได้เนี่ย setup แบบนี้นะครับ solution นี้ผมทำให้คุณดู ก็คือต่อให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมีการ test ไปประมาณหนึ่งสักน่าจะเป็นหลักเดือนนะ เพื่อเก็บข้อมูล แล้วหลังจากนั้นผมจะมาเล่าในเรื่องของประสบการณ์ให้ฟังอีกทีหนึ่ง ส่วนเรื่องของแบตเตอรี่ที่ทาง Solis แจ้งเมื่อกี้บอกว่ารองรับหลายยี่ห้อ แต่รอบนี้เราใช้ของ
อืมครับ
BYD
ใช่
ดังนั้นเดี๋ยวต่อไปผมจะให้ทางทีมของ KLINK ครับมาอธิบายนะครับฝั่งของแบตเตอรี่ BYD ว่าเขามีข้อดีอย่างไรบ้างครับคราวนี้เรามาดูใน part ของแบตเตอรี่กันบ้าง อย่างที่บอกครับแบตเตอรี่เข้าถึงได้ง่าย แล้ว BYD ทุกคนก็รู้จักรถยนต์ของเขานะครับผมไป preview ตอนที่เขาเปิดตัวของแบตเตอรี่ BYD ที่เป็น storage ให้แล้ว ดังนั้นเดี๋ยวเรามาสอบถามข้อมูลครับจากทาง KLINK ที่เขาเป็นตัวแทนจำหน่ายแบตเตอรี่ BYD Storage ตัวนี้อย่างเป็นทางการในประเทศไทย ข้อดีของตัวนี้มีอย่างไรบ้างครับ
โอเคครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าข้อดีของแบตเตอรี่ BYD ครับอย่างที่เรารู้กันครับ
ครับ
คือตัวบริษัทของเขาอะครับ มีความน่าเชื่อถือสูงมาก
ครับ
นะครับ แปลว่าคุณภาพไม่ว่าจะเป็นการผลิตนะครับ หรือว่าตัว Material เองนะครับ รวมถึงคุณภาพของตัวการรับประกันสินค้าเนี่ย
ครับ
มันเป็นมาตรฐานที่ต้องบอกว่าตั้งแต่ต้น process หมายถึงว่าตัว raw material เหมืองลิเธียม
ครับ
ยันการขนส่งมาถึงประเทศไทยครับทุกอย่างถูกควบคุมมาตรฐานภายใต้แบรนด์
อืม
BYD นะครับ
ครับ
พอทุกอย่างครับมันทำการที่ทุกอย่างมีมาตรฐานจาก BYD แล้วครับ
ครับ
มันส่งผลให้คุณภาพของแบตเตอรี่เนี่ยครับมันดีกว่าแบรนด์อื่นๆนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นนะครับ เรื่องของตัวความสามารถในการคายพลังงานนะครับ
อ่า
ตัวแบตเตอรี่ตัวนี้อย่างที่ของในบ้านของต้อมก็คือตัวเนี้ยห้ากิโลวัตต์ฮาวนะครับ
อ่า ครับ อ่า หนึ่งก้อนนี้ห้ากิโลวัตต์
หนึ่งก้อนนี้นะครับห้ากิโลวัตต์ฮาว
ครับ
BYD เคลมให้เลยครับว่าสามารถจ่ายไฟได้เต็ม ห้า กิโลวัตต์ฮาว
ครับ
นะครับ หรือถ้าเป็นศัพท์ที่ทางช่างเทคนิคจะเรียกกันก็คือ ดี โอ ดี หรือ Deep Off Discharge นะครับอยู่ที่
อืม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ เรื่องของการรับประกันนะครับเป็นจุดแข็งมากๆของ BYD คือตัวแบตเตอรี่ตัวนี้รับประกันอยู่ที่
อืม ครับ
เจ็ด ปีนะครับ แต่สิ่งสำคัญเลยครับ คือเขาไม่นับ cycle
ครับ
คุณต้อมอาจจะเคยได้ยินเรื่องของ cycle ของตัวแบตเตอรี่เข้ามานะครับ
ครับ
ว่าเออผมรับประกันให้ หกพัน cycle นะครับ
หกพัน cycle อืมห้าพัน cycle หกพัน cycle
อ่าแต่ว่าของ BYD เนี่ยไม่จำเป็นนะครับ ต้องจะต้องมีการรับประกันด้าน cycle ก็คือใช้เท่าไหร่ก็ได้
อืม ครับ
ครับผม อันนี้ก็จะเป็นข้อดีหลักๆของทาง BYD เขาครับ
มันก็จะเหมือนการใช้แบตเตอรี่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ คือจะชาร์จแล้วก็ discharge ได้เลย
ถูกต้องครับผม
แบบเต็มที่
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็เห็นบอกว่าตอนนี้คือเราเลือกติดตั้งมาที่ สิบ กิโลวัตต์ก่อนแล้วเราสามารถที่จะเพิ่มไปมากกว่านั้นได้
ครับผม
เขาเขารองรับเยอะไหมครับ
ใช่ อ่าต้องบอกว่าตัวเนี้ยครับ ขนาดของเราที่เราเรียกเนี่ยตัวโมดูลเนี่ยคือ ห้า กิโลวัตต์
ห้ากิโลวัตต์อาวอืม
นะครับ เราสามารถต่อใน หนึ่ง tower เป็น หนึ่ง tower ก็คือต่อด้วยกัน สี่ โมดูล
ที่โมดูล
จากห้า ก็เป็น ยี่สิบกิโลวัตต์
ยี่สิบ
แล้วก็เราสามารถเอาตัว tower เนี่ยมาขนานกันได้อีก แปด tower นะครับ
อืม
รวมกันก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลวัตต์ฮาวครับผม
ครับ
ถือว่าค่อนข้างใหญ่พอสมควร
เพราะว่าตอนนี้คือเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราจะลองใช้ดูก่อนว่า สิบ กิโลวัตต์อาวที่เราติดตั้งเข้าไปเนี่ยมันเพียงพอสำหรับบ้านของแต่ละคนไหม เพราะว่าการใช้งานของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วข้อดีของอินเวอร์เตอร์ของ Solis เนี่ยเขาจะสามารถดู log ได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืน เพราะว่าบางคนอ่ะคือบางบางอินเวอร์เตอร์เขาจะดูได้เฉพาะตอนกลางวัน กลางคืนนี่เราไม่รู้เลยว่า load ที่เกิดขึ้นเท่าไหร่ ตัวนี้จะรู้แล้วเราจะรู้เลยคำนวณเลยว่าอ๋อแบตขาดแหละแบตเหลือแหละเท่านี้ก็เพียงพอนะครับ
ใช่ครับ
แล้วที่ทราบมาอีกอย่างหนึ่งคืออยู่ในแผงตรงนี้นะครับที่เราเชื่อมต่อกัน เพราะว่าก็จะมีสายพวกนี้ที่เป็นสายต่อออกจากแบตเตอรี่เขาก็เลือกใช้วัสดุที่คุณภาพดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ต้องบอกว่าเออเวลาที่เราเออดีไซน์แบตเตอรี่ครับ เราจะต้องดูเรื่องของตัวขนาดของกระแสแบตเตอรี่นะครับ ที่เขาใช้งานออกมาเนี่ยอยู่ในกระแสประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วเราต้องดีไซน์ตัวสายเนี้ยให้รองรับกระแสของแบตเตอรี่ได้นะครับ ซึ่งทาง KLINK อะครับ เราก็ อ่านำเสนอสายนะครับ เป็นของแบรนด์จากประเทศเยอรมันนะครับ ชื่อขออนุญาตพูดถึงอนุญาตถึงแบรนด์เลยแล้วกันนะครับ ก็คือเป็นแบรนด์ Helukabel นะครับ
ครับ
แบรนด์นี้คือสายครับ มันจะเป็นสายที่อ่ามีความหนาของตัว shield นะครับที่คุณภาพสูงนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวทองแดงที่ดีนะครับ แล้วก็เหมาะสมกับการดีไซน์ของเรานะครับ บวกกับตัวชุดเบรกเกอร์ต่างๆนะครับ ที่ดีไซน์ตามมาตรฐานทางวิศวกรรม
ครับ
นะครับทำให้ระบบนี้ต้องเรียกว่าออกแบบภายใต้มาตรฐานทางวิศวกรรมทั้งหมด
เรื่องของความปลอดภัย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ล้วนๆนะครับ
ใช่ครับ
เพราะอย่างที่บอกคือบางคนแบบเอ้ยแบตเตอรี่บางเจ้าถูกกว่านี้ บางคนไปเอาแบตเตอรี่ของรถยนต์มาใช้อะไรเงี้ยคือถามว่ามันได้ไหมมันได้
ครับผม
แต่ว่ามันอาจจะต้องมีการคุยกันไหมระหว่างอินเวอร์เตอร์กับแบตเตอรี่ แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้เป็นยังไงอ่าอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องคำนึงตรงจุดนี้ด้วยครับบางบาง
ใช่ครับ
solution มันก็สามารถเข้าถึงได้ง่ายจริงๆ แต่ว่าเราต้องคำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยด้วย
ใช่ครับ
นะครับ ซึ่ง BYD นี่ก็มั่นใจในเรื่องของเบรกแบตเตอรี่ของเขาอ่า
ใช่ครับ แล้วก็เสริมให้จากทางพี่ต้อมนิดนึงครับ ก็คือเรื่องถึงเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของรถยนต์นะครับแล้ว
ครับ
อย่างที่เราทราบเราน่าจะเคยได้ยินคำว่า บี เอ็ม เอส นะครับ หรือ Battery Management System
อืมครับ
นะครับ หลายๆเจ้าอาจจะเห็นว่ามันต้องมีกล่องข้างบนนะครับ แต่ของ
อ่า
BYD เนี่ยเราเข้ามาปุ๊บเราไม่ต้องมีกล่องอะไรเพิ่มเติมแล้ว
ครับ
นะครับ เพราะว่าตัว บี เอ็ม เอส นะครับ ทุกโมดูลเนี่ยเรา built in มาในนี้
built in ในนี้
ใช่ครับ
ครับ แล้วก็เชื่อมต่อ connection แล้วก็ให้คุยกันได้เลย
ใช่ที่คุยกับอินเวอร์เตอร์ได้เลยนะครับ
อ่า
การติดตั้งก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วสายแบตเตอรี่ไม่ค่อยมีอะไรเลย มีแค่สายไฟนะครับ แล้วก็เป็นสายสัญญาณเข้าอินเวอร์เตอร์นะครับการติดตั้งก็คือเรียบร้อยติดตั้งได้ง่ายนะครับ
อืม
ลูกค้ามากดปุ่มนี้หลังติดตั้งเสร็จนะครับ ใช้งานได้เลย
อืม
นะครับ อันนี้คือต้องเรียกว่าเป็น best solution แล้วกันตอนนี้นะครับ ที่เป็นเรื่องระหว่าง Solis กับ BYD ครับ
ครับแล้วนอกจากนี้นะครับก็เดี๋ยวเขาจะมีแอปครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันของ Solis ที่จะดูอินเวอร์เตอร์นะครับว่าการทำงานเป็นยังไง แล้วก็สามารถดูข้อมูลของแบตเตอรี่ของ BYD ได้ด้วย ซึ่งค่อนข้างที่จะหลากหลาย เพราะว่าเขามีฟีเจอร์เยอะมาก อันนี้คือ หนึ่ง ส่วนเท่านั้นที่เราเลือกมา อย่างเช่นไอตัวฟีเจอร์ เอ ซี Couple ที่เราเอามาทำให้ทุกคนได้ดูว่ามันสามารถทำได้จริงๆ มันสามารถต่อกับตัว generator เครื่องปั่นไฟก็ได้ หรือคุณจะเอาไปทำแบบอื่น มีหลากหลายมากสำหรับอินเวอร์เตอร์จาก Solis นะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะ full review ให้ทุกคนได้ดูอีกทีนึงหลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วใช้งานเสร็จแล้วนะครับ เอากราฟมาให้ดูเอาค่าของการใช้ไฟ
ครับ
มาให้ดูว่าเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็น solution ที่อย่างที่บอกคือตอนแรกก็แบบแอบเสียดายพี่เพราะว่าคือติดเป็นไปนานแล้ว แล้วตอนนั้นราคาค่อนข้างสูงมากเหมือนกัน
สูง
แบตเตอรี่ที่เป็นน้ำกรดนะนะก็ถอดทิ้งเรียบร้อยเพราะมันผ่านไปสัก สามสี่ ปีมันก็เริ่มเสื่อมคุณภาพแล้วก็แอบเสียดายตังค์เหมือนกัน
เสื่อมใช่ครับ
แต่ก็ไม่อยากรื้อทิ้ง
ใช่ครับ เข้าใจครับ
เออพอบอก KLINK บอกว่ามี solution นี้ผมสนใจ
ครับ
อยากจะลองเองนะครับ เพราะว่าจะได้รู้จริงๆนะครับ เพื่อที่จะได้มาบอกเล่า ยังไงก็รอติดตามอีก อี พี นึงนะครับ ใครสนใจ solution แบบนี้คุณสามารถสอบถามได้เลยนะครับ ถามผมเองอที่ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับ ว่า ทำขึ้นมาแล้วเป็นยังไงบ้างมูลค่าเท่าไหร่ที่จะต้องจ่าย หรือไม่งั้นคือคุณอาจจะสอบถามข้อมูลกับโดยตรงจากทาง KLINK เลยก็ได้ครับ เพราะว่าเขา
ได้
provide solution นี้ให้ถามไปทาง Solis ด้วยก็ได้นะครับเผื่อคุณอยากได้ตัวอินเวอร์เตอร์ที่มีขนาดใหญ่กว่านี้ประสิทธิภาพดีกว่านี้ครับเขาก็มีให้เลือกแบบหลากหลายหนึ่งเฟสก็มีสามเฟสก็มี อันนี้ผมเลือกใช้เป็นเวอร์ชันหนึ่งเฟสในในราคาที่ไม่ได้สูงมากนะครับที่เรารู้สึกว่าอ่ะคุ้มค่าในการจ่ายเงินไปในรอบนี้นะครับเดี๋ยวยังไงรอดูอีกหนึ่ง อี พี นะครับแล้วเขาก็จะมีทีมติดตั้งทางทีม KLINK เองก็จะมีทีมติดตั้งตัวนี้ให้เลยใช่ไหมครับทั่วประเทศเลยใช่ไหมครับ
อ่าต้องบอกว่าเราก็มี partner แล้วกันครับ
ครับ
partner ในการติดตั้งนะครับก็เราสามารถให้แนะนำให้ได้ว่าอยู่ในจังหวัดไหนเนี่ยเราแนะนำให้
อืม ครับ
partner ท่านไหนที่
ครับ
อ่าร่วมงานกับเราไปให้เขาติดตั้งก็จะมีการสำรวจหน้างานให้อย่างที่เข้ามาให้ทางบ้านพี่ต้อมได้ดู
ครับ อ่า
นะใช่ครับ
แล้วก็ site นี้นะครับเราก็ได้ตัวแทนจากทางของ เอ พี
เอ พี Solar
อ่า เอ พี Solar ที่อุบลราชธานีครับมาดูให้เขาก็มาเช็คของเก่าให้ก่อนนะฮะระบบเดินอย่างไรนะครับมีผิดพลาดอะไรตรงไหนเช็คแผงให้ด้วยเช็คความถูกต้องไปเช็คด้วยว่าแผงเก่ามีรอย crack ไหมสายไฟยังโอเคหรือเปล่านะครับเพื่อที่จะทำการ maintenance นะฮะจะทำให้ระบบของเราสามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับเดี๋ยวยังไงก็รอติดตามกันใน อี พี ถัดไปนะครับ อี พี นี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ